ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ กลับบ้านก่อน <laughs> ลมลม ไปแล้วนะจ๊ะ ฉันจะมาให้ชมวิวยามเย็น แต่ตอนนี้ก็คือ จ้า สวัสดีจ้า เพื่อนๆฉันมาที่สวนสาธารณะ แต่ว่าเธอ มาแล้วนะจ๊ะ นั่งรอ นั่งรอก่อนนะ นั่งรอก่อน ไปตอนนี้ก็ไม่ได้อ่ะ เพื่อนๆเธอ บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมง 10 นาที เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ต้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ จะถ่ายความร่มรื่น วิวบึง นะคะ แต่ก็ จ้า พี่ฝนมาแล้ว พี่ฝนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ฉันหลบอยู่ ฉันรอหลบหลบหลบอยู่ ฉันจะกลับบ้านได้ไหมเออบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ กลับบ้านก่อน <laughs> มาแล้ว มาแล้ว กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ฉันจะกลับได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ฉันคงต้องรอแล้วแหละเธอเพื่อนเพื่อน ฉันไปนั่งตรงนู้นดีกว่า มาแล้ว มาแล้ว เธอดูลมสิลมลมลม เย็นมากมากเพื่อนๆที่นี่ที่สวนสาธารณะจ้ะกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ฉันจะกลับได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ฉันคงต้องรอแล้วแหละเธอเพื่อนเพื่อน ฉันไปนั่งตรงนู้นดีกว่า มาแล้วนะจ๊ะนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ จะถ่ายความร่มรื่น วิวบึงนะคะ แต่ก็ <laughs> ทำยังไงดีฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ เพื่อนๆฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ นี่ชมตาพี่ฝนมาแล้ว พี่ฝนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ฉันหลบอยู่ ฉันรอหลบหลบหลบอยู่ <laughs> ทำยังไงดีฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ เพื่อนๆฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ นี่ชมตา มาแล้วนะจ๊ะ นั่งรอ นั่งรอก่อนนะ นั่งรอก่อน ไปตอนนี้ก็ไม่ได้อ่ะ เพื่อนๆเธอพี่ฝนมาแล้ว พี่ฝนมาแล้วนะคะ ตอนนี้ฉันหลบอยู่ ฉันรอหลบหลบหลบอยู่ บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมง 10 นาที เพื่อนๆใจชมแล้วก็ต้องขอบคุณ ฉันจะมาให้ชมวิวยามเย็น แต่ตอนนี้ก็คือ <laughs> ทำยังไงดี ฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ เพื่อนๆฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ นี่ชมตาลมลมไปแล้วนะ สวัสดีจ้า เพื่อนๆฉันมาที่สวนสาธารณะ แต่ว่าเธอ <laughs> ทำยังไงดีฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ เพื่อนๆฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ นี่ชมตา <laughs> ทำยังไงดีฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ เพื่อนๆฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ นี่ชมตา ฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะเพื่อนๆว่า ฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะเพื่อนๆว่า ฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะเพื่อนๆว่าฉันจะกลับบ้านได้ไหมเออบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว <laughs> ทำยังไงดีฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ เพื่อนๆฉันจะกลับบ้านได้ไหมอะ นี่ชมตา เธอดูลมสิลมลมลม มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ กลับบ้านก่อน <laughs> มาแล้ว มาแล้ว แต่ลมเย็นมากเลยค่ะ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนะคะ จะถ่ายความร่มรื่น วิวบึง นะคะ แต่ก็ ต้องนั่งรอก่อนนะจ๊ะ ยูฮูยูฮู ยูฮูตรงนั้น ลมเยอะจังเลยอะ ลมเยอะเยอะ อ๋อ ปล่อยๆแล้วปล่อยๆแล้วเธอฉันจะกลับบ้านได้ไหมเออบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว ฉันจะไปแล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะเพื่อนๆ ว่าลม ไปแล้วนะ มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ กลับบ้านก่อน <laughs> ทำยังไงดีฉันจะกลับบ้านได้ไหมอ่ะ เพื่อนๆฉันจะกลับบ้านได้ไหมอ่ะ นี่ชมตา นั่งรอ นั่งรอก่อนนะนั่งรอก่อน ไปตอนนี้ก็ไม่ได้อ่ะเพื่อนๆเธอ ฉันจะกลับบ้านได้ไหมเออบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว นั่งรอ นั่งรอก่อนนะนั่งรอก่อน ไปตอนนี้ก็ไม่ได้อ่ะเพื่อนๆเธอ ต้องนั่งรอก่อนนะจ๊ะ ยูฮูยูฮู ยูฮูตรงนั้น จ้า ฉันจะกลับบ้านได้ไหมเออบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ กลับบ้านก่อน <laughs> กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนฉันจะกลับได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ฉันคงต้องรอแล้วแหละเธอเพื่อนเพื่อน ฉันไปนั่งตรงนู้นดีกว่า สวัสดีจ้า เพื่อนๆฉันมาที่สวนสาธารณะ แต่ว่าเธอฉันจะกลับบ้านได้ไหมเออบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปละไปละ สวัสดีจ้า เพื่อนๆฉันมาที่สวนสาธารณะ แต่ว่าเธอฉันจะกลับบ้านได้ไหมเออบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปละไปละ บ่าย 3 โมง บ่าย 3 โมง 10 นาที เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ต้องขอบคุณ มาแล้ว มาแล้ว ฉันจะกลับบ้านได้ไหมเออบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปละไปละ ฉันจะไป แล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะเพื่อนๆ ว้าว ลมเยอะจังเลยอะ ลมเยอะเยอะ